အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ကျွန်တော်နာမည်စာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်ဗမာပြန်ပြောပြမယ်ဒီမြန်မာနဲ့စနေတိုက်တုံးနေတဲ့အဲ့ဒါဘာပြလို့ရတယ်ဘာလို့စကားတုံးလို့ရတယ်ကျွန်တော်ပြောပြမယ်နော်สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอภาษาพม่านะครับ ประโยคละคำนะครับ ก็มีหลายประโยคอยู่หลังจากไม่ได้ทำจะพยายามทำนะครับ ดังนั้นช่วยกดติดตาม กดให้หัวใจหรือกดให้สติกเกอร์ด้วยกันนะครับ ก็จะพยายามทำให้บ่อยๆนะครับ နောက်ပြီးရင်စပြီးတော့ကောင်းကောင်းလို့နော်ကောင်းကောင်းလို့နော်แปลว่าทำดีๆนะ ต่อไปนะครับ သိပ်နားမလည်ဘူးသိပ်နားမလည်ဘူးแปลว่าไม่ค่อยเข้าใจ อยู่ต่อไปဘယ်နေရာသွားမလဲဘယ်နေရာသွားမလဲแปลว่าจะไปไหน ต่อไปนะครับ လို့သာမှာသွားပြီလို့သာမှာသွားပြီခမယာอันนี้อ่านว่าခမယာนะครับ ถ้าเป็นโลดาอามันพาดาอามันเป็นเยดาอามันพาดาอาตานะครับ ก็คือเขียนอีกคำอ่านอีกคำนะครับ เป็นโลดามาตัวบีคมียานะครับทำผิดไปแล้วครับนี่ครับနောက်ပြီးရင်ဘယ်သူကိုပို့ပေးမှာလဲဘယ်သူကိုပို့ပေးမလဲဘယ်သူကိုပို့ပေးမလဲแปลว่าจะส่งให้ใคร ต่อไปသူငယ်ချင်းကိုပို့ပေးမယ်သူငယ်ချင်းကိုပို့ပေးမယ်แปลว่าจะส่งให้เพื่อนအထူးလူအထူးလူแปลว่าคนพิเศษနောက်ပြီးရင်ဘယ်ကနေပြန်လာတာလဲဘယ်ကနေပြန်လာတာလဲแปลว่าจะกลับมาจากที่ไหนအလုပ်ကနေပြန်လာတယ်အလုပ်ကနေပြန်လာတယ်แปลว่ากลับมาจากที่ทำงานနောက်ပြီးနာနေကျအဆောင်ဘယ်မှာလဲနာနေကျအဆောင်ဘယ်နေမှာလဲแปลว่านั้นနာနေကျအဆောင်ဘယ်မှာလဲแปลว่าห้องพักอยู่ที่ไหน ต่อไปนะครับလူရှိနေတာလားလူရှိနေတာလားแปลว่ายังมีคนอยู่ไหมไม่ใช่ครับလူရှိနေသေးလားလူရှိနေသေးလားแปลว่ายังมีคนอยู่ไหม ต่อไปนะครับမပေးလို့စေနဲ့မပေးလို့စေနဲ့แปลว่าอย่าให้ทำนะသူပြောပြတယ်သူပြောပြတယ်แปลว่าเขาเล่าว่าသူရှင်းပြတယ်သူရှင်းပြတယ်แปลว่าเขาอธิบายသူပြောဖူးတယ်သူပြောဖူးတယ်แปลว่าเขาเคยบอก ต่อไปนะครับပေးလို့စေချင်တယ်ပေးလို့စေချင်တယ်ပေးလို့စေချင်တယ်แปลว่าอยากจะทำให้อยากให้ทำนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ภาษาพม่าสำหรับใครที่มีข้อคำถามหรือผมทำผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်တာတာ။